สวัสดีครับ วันนี้ พี่คิวจะมาให้อาหารเต่าซูคาต้าครับ ไปกันเลย
โอเค อันดับแรกทำยังไงลูก
อันดับแรกเทอาหารใส่ก่อน
เปิดเลยครับ
แม่จับได้ไหมอาหาร
จับได้
แล้วเราต้องไปล้างมือไหม
ฮะ
แล้วเราต้องไปล้างมือไหม
ก็ให้เสร็จแล้วค่อยไปล้างก็ได้ลูก
ไม่เอาอ่ะหนูจับแล้วหนูขอไปล้างมือได้ไหม
ได้ครับหนูเหม็นเหรอลูก
กี่เม็ด
กำหนึ่งเลย เอาอีกเอาเยอะๆเลย
เท่าเดียว
เอาอีกครับ
ว่าทำไมเต่าดูกินเยอะจัง
เอ้าพี่เฮงๆตัวใหญ่โอเคพอแล้วครับ โอเค เราก็ได้อาหารแล้วอ่ะเทน้ำใส่ครับ
กี่ เท่าไหน
เทให้มันท่วมเลยลูก ดูกันสิ โอเคพอแล้วลูกโอเคครับ
ต้องรออีกสักพักหนึ่งเหรอ
ฮะ
ต้องรออีกสักพักหนึ่งเหรอ
ไม่ครับป่ะสามารถเอาไปให้ได้เลยโอเค
เพราะว่าอะไร ฟันเขาแหลมเหรอ
ฟันเขาแหลมคมแล้วเขาสามารถกัดได้แล้วลูก
ตอนนั้น
ตอนนั้นที่ พี่เฮงเฮงตัวเล็ก ต้องแช่จนกว่าเม็ดมันจะนิ่มเขาถึงจะกินได้เพราะว่าเขาตัวเล็กไงลูก
เราต้อง ฟันยังไม่มีเหรอ
ใช่ครับ รองเท้าหนูอยู่ไหน ป้า ตอนนี้พี่คิวกำลังจะเอาอาหารเต่า ไปให้พี่เฮงเฮงค่ะเต่าซูคาต้าของเราเดี๋ยวไปดูพี่เฮงเฮงกันค่ะว่าตอนนี้ตัวเท่าไหนแล้ว
ใช่ เทเลยเหรอ เทเลยเหรอ
เฮงเฮงหลับหรือตื่น
เนี่ย
พี่เฮงเฮงตื่นหรือยังลูก โอเคเราเอามาใส่ตรงนี้ไว้ มาเดี๋ยวแม่ทำครับ โอเคเทไว้เลยลูก โอเค เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวพี่เฮงเฮงมากิน
เฮ้ยยังตื่นที่จะ
ตื่นแล้วลูก พี่เฮงเฮง ไปกินอาหารได้แล้วครับ พี่คิวเอาอาหารมาให้แล้วลูก กินไหมกินอาหารไหม มาเดี๋ยวแม่เอามาไว้ตรงนี้ให้ เราเลี้ยงพี่เฮงเฮงตั้งแต่ตัวเล็กมากค่ะ ตั้งแต่ตัวเท่าเหรียญ10ตัวเล็กๆ ตอนนี้พี่เฮงเฮงโตมากแล้วค่ะ
พี่เฮงเฮง กินได้แล้ว
นี่ค่ะ
ทำไมเราเห็นลิ้นเขา
เพราะว่าเขาโตแล้วไงลูก เขาก็มีลิ้นแล้ว
สำหรับคลิปนี้พี่คิวก็ลาไปก่อนนะครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย แล้วผักหนูล่ะ